สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาภาพรวมนะคะในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะของชาวราศีกุมนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจ้า ราศีกุมนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะคุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ แต่การเอ่อต้องบอกว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเอ่อหรือการมีส่วนร่วมในคลิปการคอมเมนต์ก็จะทำให้ผู้คนเห็นคลิปเก๋ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวกุมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสำหรับคุณทีเดียวค่ะ พลังงานหลักของคุณนะคะได้ไพ่ The Sun และไพ่ The World ค่ะ เขาเรียกว่าการรอคอยหลายๆอย่างของคุณนะคะ ความขยัน ความภาคเพียร ความบากบั่นนะคะ ความอดทนนะคะ ความมุ่งมั่นก็จะส่งผลให้สำหรับชาวกุมแต่ต้องบอกว่าช่วงมกราคมนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนดวงของเดือนปีเก่าอยู่ คุณจะเริ่มขับเคลื่อนขยับขยาย อย่างแท้จริงก็ต้องช่วงตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ ก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานะคะ อาจจะสอนอะไรคุณมาบ้างนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่า ปีที่ผ่านมาอาจจะมีบทเรียนบททดสอบเข้ามาทำให้คุณได้รู้ว่านะคะ คุณเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน ใช่ค่ะ คุณอาจจะต้องสู้กับความเครียดความกดดันในหลากหลายรูปแบบนะคะแต่คุณเองก็สามารถก้าวข้ามผ่านมาได้นะคะ ดังนั้นในช่วงปีนี้นะคะ เก๋ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังที่สุดนะคะ ก็คือคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าขยับขยาย เติบโตนะคะ อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นได้อย่างแน่นอนนะคะเอ่อคุณต้องการโลกที่สดใสนะ ความสุขความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกแล้วปีที่แล้วเนี่ยคุณเครียดจนเกินไป ปีนี้อาจจะเป็นลักษณะของการปล่อยวางนะคะ ปรับสมดุล ปรับเคมีตัวเองนะคะ หรือว่าทำ balance ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขที่สุด อย่างหลายท่านหลายคนปีที่แล้วเป็นขาขึ้นเรื่องงานเหมือนกันนะ แต่งานก็แลกมาด้วยความเครียด ดังนั้นปีนี้คุณก็ต้องอาจจะมีวิธีบำบัดตัวเองนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าคุณเครียดจนเกินไปอาจจะนำพาพวกโรคภัยมาสู่เราได้ อาจจะปีแห่งการดูแลตัวเองนะคะให้ความสุขกับตัวเอง ให้ดูดูแลสุขภาพตัวเองและคนแวดล้อมนะคะ เหมือนกับคุณจะพยายามบรรเทาความเหนื่อยล้าให้มันน้อยลงค่ะ จะเป็นปีเขาเรียกว่าความสำเร็จคุณจะจะแบบไม่กดดันตัวเองให้มันค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ เพราะคุณเห็นทิศทางแล้วล่ะว่ามันเป็นไปได้นะดังนั้นปีปีหกเจ็ดนี้คือปีนี้นะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นปีแห่งความรักนะคะ ปีแห่งแสงสว่างนะ แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้ด้วยค่ะเอ่อสำหรับท่านไหนนะคะ ต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวกุมนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับแวดวงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ หรือแม้กระทั่งงานโซเชียลออนไลน์ค้าปลีกออนไลน์นะคะ เอาซอร์สต่างๆเนี่ยนะคะ ก็หรือว่าสุขธุรกิจเกี่ยวกับพวกสุขภาพความงามนะคะ อาหารเสริมการแพทย์นะคะ ประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเดินทางต่างประเทศนะคะหรืองานที่ต้องติดต่อกับทางไกลต่างชาติต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมพวก ไอ ที อย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีมากสำหรับชาวกุมภ์นะคะหรืองานขายภาพลักษณ์ตัวตนนะคะการติดต่อนะคะงานให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยไพ่ตาช่างขึ้นเกี่ยวกับพวกกฎหมายก็ได้นะหรือว่าการลงทุนต่างๆนะคะแล้วก็พวกรีวิวสินค้านะคะหรือพวกกูรูหุ้นต่างประเทศอะไรเงี้ยให้พวกให้คำแนะนำเนี่ยก็ถือว่ายังส่งผลต่อยอดให้กับคุณหรือใครกำลังคิดที่จะเข้าไปตรงนี้ไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมก็ถือว่าหรือว่าเล็งๆไว้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทำได้ทีเดียวค่ะส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับพวกงานประจำนะคะงานของคุณก็ต่อยอดนะคะแถมปีนี้ได้รับข่าวดีเรื่องการงานด้วยใครที่รอตำแหน่งรองานรอการโปรโมทนะคะปีนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่คุณเองก็ต้องบอกว่าการได้รับการเกื้อหนุนเมตตาอุปถัมภ์ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะคุณเองอาจต้องอยู่เป็นเอาสังคมบ้างนะคะรู้จักพูดนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่เรียกว่า นี่ถ้าใครที่ต้องทำงานกับสังคมคุณก็ต้องกลับไปเข้าสังคมหน่อยแหละมันจะได้ต่อยอดถึง connection ต่างๆสำหรับชาวกุมภ์ได้ทีเดียวค่ะปีนี้การเงินมามาเต็มนะคะมาดีไพ่สิบเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญมาจากทำมาค้าขึ้นของคุณแล้วค่ะงานส่วนตัวงานประจำงานเสริมนะคะส่วนใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายความถูกต้องนะคะหรือว่าคดีความอะไรต่างๆเนี่ยนะมันเขาเรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับคุณด้วยค่ะความยุติธรรมต่างๆจะเกิดที่คุณนะคะแต่เดือนปีนี้ชาวกุมนะคะก็ควรจะไปเสริมดวงเสริมพลังนะคะหาโอกาสไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะหรือศาลหลักเมืองแล้วก็พระพรหมค่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่จังกรุงเทพคุณก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของคุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังงานใหญ่นะคะขอพลังกุศลพลังบุญนะคะให้คุ้มครองดวงชะตาค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคุณก็ต้องคิดดีทำดีพูดดีอยู่ในหลักศีลธรรมนะคะคุณหวังสิ่งใดไว้ในทางที่ชอบที่ควรสำเร็จแน่นะคะแล้วก็พยายามทำบุญนะคะอาจจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากนะสาธารณกุศลต่างๆนะคะจะดีสำหรับชาวกุมภ์ค่ะบริจาคโลงศพบ้างนะคะก็ดีนะถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า ต่อดวงชะตาหรือบางคนอาจจะไปบริจาคเลือดเลยก็ได้ไถ่ชีวิตสัตว์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะเจริญภาวนาบ้างสวดมนต์บ้างจะดีมากนะอันนี้ดีที่สุดเลยคุณเองอาจจะทำสมาธิสวดมนต์เจริญสตินะคะเลือกบทสวดมนต์ที่คุณชอบสวดช้าๆสวดช้าๆออกเสียงให้จิตของคุณโน้มนำไปอยู่ในคำพูดและบทสวดมนต์นะคะก็จะดีสวดเสร็จแล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะขอให้มีสิ่งดีๆเข้ากับตัวที่เหลือคุณจะให้กับใครอะไรก็ว่ากันไปละค่ะ อุปสรรคบททดสอบนะคะบอกเลยปีนี้เบากว่าปีที่แล้วค่ะคุณเจออะไรมาปีที่แล้วคุณก้าวข้ามผ่านมาได้ปีนี้ถือว่าชิลสำหรับคุณนะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องราวของความรักเก๋ว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นการเริ่มต้นสำหรับชาวกุมได้ทีเดียวหลายท่านปีที่แล้วอาจจะไปเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจในเรื่องราวของความรักรัก รักซับซ้อนบางคนนะคะรักไม่รู้จะเลือกยังไงดีหรือว่ารักที่ทำให้คุณทุกข์แต่พอเข้าปีนี้แหละค่ะคุณเองโดยเฉพาะเข้าตั้งแต่กุมภาเป็นต้นไปเหมือนพลังจะมาการเริ่มต้นคุณเองจะถ้าใครยังเลือกไม่ได้เรื่องของความรักรับรองว่าจะตัดสินใจได้แน่นอนนะคะแล้วก็หรือบางคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะพลังงานแห่งความสุขแต่เป็นเป็นลักษณะที่คุณไม่ได้วิ่งไปตามหานะคะมันอาจจะมาเองสายแม่สื่อแม่ชักกลุ่มเพื่อนแนะนำพูดเล่นๆอุ้ยแนะนำมาจริงๆตอนแรกอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ชอบมากดูไปดูมาคลิกอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะได้คนที่ลักษณะเป็นคนมาจากแดนไกลทางไกลไม่ใช่แปลว่าต้องเป็นต่างประเทศอย่างเดียวนะคะก็อาจจะอยู่ไกลจากคุณไม่ได้เจอกันบ่อยๆแต่ว่าก็อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อาจจะถูกโฉลกกับคนที่วัยต่างกันนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะโตกว่าคุณหน่อยหรือคนที่มีความวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วเขาก็ดูเป็นคนที่ใจเย็นนะคะเราอาจจะ hyper นิดนึงแต่คนนี้จะดูใจเย็นนะคะแล้วก็มาทำให้คุณรู้สึก calm down ลงนะคะมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ย ตอนแรกคุณอาจจะไม่ชอบคนบุคลิกแบบนี้ช้าๆดูเรียบๆแต่พอรู้สึกได้รู้จักหรือทำความรู้จักเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกมี รู้สึกว่ามันเสถียรขึ้นมันดูมันเป็นหยินกับหยางอาจจะมาในช่วงประมาณที่เห็นนะคะเดือนกรกฎาแล้วก็เดือน กันยาค่ะหรือว่าช่วงปีนี้หลายท่านหลายคนอาจจะไม่ได้สนเรื่องความรักมากแต่เป็นคนที่คุณอาจจะเจอเหมือนกับค่อนข้างแบบมีคนอยากพูดอยากคุยกับคุณเยอะอะช่วงนี้มันพลังงานเป็นแบบนี้ได้นะคะเพราะเป้าหมายหลักของคุณน่ะชาวกุมปีนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของความเติบโตก้าวหน้าเรื่องของอนาคตนะคะบางคนกำลังลุยทำธุรกิจอะไรอยู่การงานอะไรอยู่ก็เรียกว่าเติบโตต่อยอดทีเดียวค่ะสุขภาพของคุณนะคะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะใครที่ไม่เคยดูแลสุขภาพเลยที่ปีที่แล้วเนี่ยใช้ร่างกายหนักปีนี้เขาต้องเรียกกลับมารีบกลับมาตรวจเช็คตรวจสุขภาพบ้างนะคะก็จะดีนะ และส่วนสำหรับท่านไหนเเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าส่วนหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยปีที่แล้วอาจจะรู้สึกว่าเจ็บป่วยอะไรละแต่ปีนี้คือเป็นปีแห่งการฟื้นตัวกลับมาดูแลตัวเองให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายเพราะทุกอย่างมันขับเคลื่อนที่ตัวเรานะคะนี่แหละค่ะภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวกุมก็จะเป็นเท่านี้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามเฮ้ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีของคุณเลยนะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอยากจะทำอะไรเริ่มต้นทำอะไรนะคะจัดไปได้เลยค่ะก็ต้องบอกว่าเพราะมกราเนี่ยอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อย connection ต่างๆของคุณยังมีครบนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับติดต่อนะคะตัวแทนนายหน้าหรืองานที่ลักษณะที่ต้องติดต่อกับผู้คนเข้าหาช่วงนี้ถือว่าดีเลยนะคะหรือที่ผ่านมาจะทิ้งๆอะไรกันไปช่วงนี้กลับมาใหม่เนี่ยถือว่าสานต่อตรงนี้ได้ทีเดียวค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ